สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สิงห์เอกมัยไทยลีก โดยผมธนพัฒน์ร่วมรักบุญ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดู ห้า บทสรุปปีแห่งความเปลี่ยนแปลงของฟุตบอลไทยครับสำหรับปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาครับ แน่นอนว่าคือปีที่ส่งผลกระทบต่อโลกฟุตบอลมากมายครับ นับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง สิ่งที่เกิดขึ้นหลาย ๆ อย่างกับวงการฟุตบอลในบ้านเราปีนี้ครับ ล้วนแต่เป็นสิ่งใหม่ ไม่มีใครเคยประสบพบเจอมาก่อน และในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปย้อนดูว่าตลอดขวบปีที่ผ่านมาเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นบ้างกับฟุตบอลไทย ไปที่อันดับแรกก่อนเลยครับ การพักเบรกโดยโควิด สิบเก้า วิกฤตที่ลุกลามมาถึงฟุตบอลไทยเนี่ยฮะ นี่คือความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนที่เห็นเป็นรูปธรรมได้เลย และส่งผลต่อวงการฟุตบอลไทยอย่างมากเลยฮะ ฉะนั้นนับตั้งแต่โลกนี้รู้จักกับคำว่าโควิด สิบเก้า ทุกชีวิตบนโลกนี้ล้วนต้องปรับตัว และเรียนรู้และใช้ชีวิตแบบใหม่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แน่นอนครับว่าคราบน้ำตาได้นองท่วมทุกผืนหญ้าทุกๆสโมสรในบ้านเรา เพราะสิ่งแรกที่ทุกทีมรวมถึงฝ่ายจัดการแข่งขันต้องเจอนั้น คือการประกาศพักเบรกการแข่งขันอาชีพทุกลีกเพื่อให้สอดคล้องกับพรกที่รัฐบาลประกาศออกมา ที่ทำให้ทุกคนต้องเลี่ยงกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดโควิดจาก หนึ่ง เดือน เริ่มขยับเข้าไป สอง เดือน สาม เดือน และขยับไปเรื่อยๆ จนสรุปได้ว่าฟุตบอลไทยต้องหยุดการแข่งขันไปถึง หก เดือนเลยทีเดียว ผลกระทบจากการพักเบรกถึงครึ่งปี ได้ส่งผลกระทบต่อการเงินของสโมสรอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จนนำมาซึ่งการประชุมของสโมสรในไทยลีกหนึ่งและในไทยลีกสองที่ตัดสินใจร่วมมือกันปรับลดเงินเดือนนักเตะไทย และต่างชาติลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดจนการปรับโครงสร้างใหม่ให้ฟุตบอลไปสิ้นสุดราวๆเดือนมีนาปีนี้ครับ พร้อมกับการตัดฟุตบอลถ้วยออกไปหนึ่งรายการ นั่นก็คือโตโยต้าลีกครับ จนเราได้เห็นนักเตะและบุคลากรในแวดวงลูกหนังมากมายที่ต้องวิ่งหาอาชีพเสริม โดยเฉพาะการค้าขายเพื่อทำให้ทุกชีวิตในครอบครัวยังสามารถยืดหยุ่นอยู่ได้ วิกฤตต่อมาครับที่สโมสรฟุตบอลอาชีพในบ้านเราต้องกัดฟันยิ้มทั้งน้ำตา ก็คือประเด็นเงินสนับสนุนในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดเอ่ย การจำกัดแฟนบอลในสนามเอ่ย และมาตรการความปลอดภัยเรื่องสุขภาพต่างๆ ที่ส่งผลต่อการหารายได้ของทุกๆทีมไปตามๆกัน รวมถึงสปอนเซอร์ต่างๆ ที่ถอยออกจากระบบสารฟุตบอลไทยกันเป็นว่าเล่นเพราะพิษเศรษฐกิจจากโควิด สิบเก้า จนแทบกระอักเลือดไปตามๆกัน ทำให้ปี สองพันยี่สิบ จึงเป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่เชื่อว่าทุกสโมสร และทุกคนในแวดวงลูกหนังไทยจำไม่ลืมแน่นอนครับ อันดับที่สองครับ บี จี ปทุมคว้าตั๋วไปเล่น เอ ซี แอล และทีมอย่างปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพาตั๋วไปเล่น เอ ซี แอล ครั้งแรก การ comeback กลับมาสู่เวทีลีกสูงสุดของ บี จี ปทุมอีกครั้งครับ คือหนึ่งในความเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลกระทบต่อฟุตบอลไทยอย่างเห็นได้ชัด ในแง่ของการพัฒนาและการยกระดับมาตรฐานไทยลีกให้สูงขึ้น เพราะสิ่งแรกที่ทัพ บี จี พี ยู ทำนั้นคือการสร้างทีมชุดนี้ด้วยคอนเซปต์ดีที่สุดทั้งนักเตะ สตาฟโค้ชการบริหาร การตลาด และทีมมีเดีย จนทำให้พวกเขาสามารถไปถึงดวงดาวขั้นแรกได้ คือการผงาดคว้าตั๋วลุยศึก เอ เอฟ ซี Champions League ได้ชนิดแบบไม่มีใครทาบรัศมีได้เลย สารัชอยู่เย็น วิตโตกาโดโซ ทิติพันธ์ท่วงจันทร์ สุมัญญาบุริสาย บวกกับอันเดรสตูเยส อันนี้คือจิ๊กซอว์เกรด เอ ที่ตบเท้าเข้ามาผนึกกำลังกัน รวมถึงมิสุรุมารุโอกะ มิดฟิลด์เลือดซามูไรที่ผ่านเวทีบุนเดสลีกามากับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก่อนที่ บี จี ปทุมจะจัดหนักต่อเนื่องครับในการซื้อขายเลกที่สอง ด้วยการไปคว้าศูนย์หน้าที่ดีที่สุดของทีมชาติไทยตลอดทศวรรษที่ผ่านมาอย่างธีรศิลป์แดงดา มาล่าตาข่ายเคียงข้างนักเตะต่างชาติที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยลีกเคยมีเดียโก้หลุยส์ซานโต ก่อนที่จะตบท้ายด้วยปฐมพงษ์เจริญรัตนพิรมทั้งหมดนี้คือตอกย้ำได้ครับว่า บี จี ปทุมพร้อมที่ทำลายยุคความยิ่งใหญ่ของปราสาทสายฟ้าลงแน่นอน อันดับที่สามครับโอกาสจากวิกฤตแข้งหน้าใหม่ในทัพช้างศึกวิกฤตโควิด สิบเก้า นั้นสร้างอุปสรรคต่อการเดินทางของทุกชีวิตบนโลกนี้ไม่เว้นแม้แต่นักฟุตบอลโดยเฉพาะนักเตะไทยที่ค้าแข้งอยู่ในต่างประเทศอีกทั้งโปรแกรมต่างๆล้วนถูกโยกมาเตะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งสิ้นทำให้ในปี สองพันยี่สิบ เป็นอีกปีที่เต็มไปด้วยความอับเฉาของทีมชาติไทยที่ไม่สามารถรวมแข้งที่ดีที่สุดอย่างที่นิชิโนะต้องการได้ภายใต้ความมืดมิดและการกลับมามีแสงสว่างในเปลวเทียนใหม่ๆจากนักเตะสายเลือดใหม่มากมายที่ได้รับโอกาสจากกุนซือแดนอาทิตย์อุทัยคนนี้ทั้งฉัตรมงคลเรืองรัตนโรจน์เกียรติศักดิ์เจียมอุดมธีรพลเยาะเย้ยภานุพงษ์พลชาณัฐวุฒิสุขุมจักรพันธ์ไพสุวรรณและเจริญศักดิ์วงกรที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นและถูกมองว่าดีพอที่จะก้าวมาเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้อย่างไม่เคอะเขินอีกทั้งมีโอกาสสูงที่จะเป็นอีกหนึ่งแข้งไทยที่จะก้าวไปไกลของเจลีกเราหวังว่าแข้งไทยใหม่เหล่านี้ครับและอีกหลายๆคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อมาจะรักษาผลงานให้คงเส้นคงวาไปพร้อมกับการพัฒนาฝีเท้าอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อให้เราเนี่ยฮะมีตัวเลือกในรั้วทีมชาติและการแข่งขันในทุกตำแหน่งเนี่ยจะส่งผลต่อทัพช้างศึกอย่างดีแน่นอนเพื่อไปต่อกรชาติระดับแถวหน้าของเอเชียได้อย่างสูสีอันดับสี่ครับฟุตบอลไทยกับฟรีทีวีวิกฤตการณ์การเงินจากโควิด สิบเก้า ส่งผลให้แนวทางการถ่ายทอดฟุตบอลในทุกระดับเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนในช่วงการเปลี่ยนผ่านจากเจ้าของลิขสิทธิ์เดิมอย่าง True Vision มาเป็น Zense Entertainment ตั้งแต่ฤดูกาลหน้าเป็นต้นไปทำให้รอยต่อของซีซั่น สองพันยี่สิบ ที่ต้องขยับปฏิทินมาแข่งขันเนื่องจากพิษโควิด สิบเก้า สุดท้ายเราจึงได้เห็นฟุตบอลไทยกลับมาเฉิดฉายบนฟรีทีวีเป็นการชั่วคราวท่ามกลางความกังวลว่ามาตรฐานของฟรีทีวีบวกกับเงื่อนไขเวลาถ่ายทอดสดที่บางคู่ต้องกลับไปฟาดแข้งกันตอน ห้าโมงเย็นนั้นจะทำลายอรรถรสในการชมฟุตบอลของแฟนบอลบ้านเราหรือไม่สุดท้ายครับเป็นบริษัท Zense Entertainment จำกัดที่ตัดสินใจออกมาเผยจำนวนเรตติ้งของการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ นัดที่ สิบเอ็ด จำนวน แปด คู่ซึ่งมีการถ่ายทอดสดผ่านฟรีทีวีสัปดาห์แรกโดยปรากฏว่ามีผู้เข้ามาชมติดตามชมการถ่ายทอดสดผ่านฟรีทีวีมากกว่า สี่ ล้านคนคิดเป็นเรตติ้งเฉลี่ยอยู่ที่ หกจุดสี่เก้า เลยครับนี่คือความสำเร็จที่เราหวังว่าจะช่วยให้แฟนบอลทุกคนยังมีความสุขกับการรับชมฟุตบอลไทยและเราเชื่อว่าฟุตบอลไทยนั้นพร้อมแล้วที่จะทะยานไปข้างหน้าในฐานะลีกฟุตบอลอันดับหนึ่งของอาเซียนภายใต้การนำของ Zense Entertainment อันดับที่ ห้า ครับ เรามาถึงการซื้อตัวที่เรียกกันว่า Big Deal เก้าอี้ดนตรี ไม่ใช่เฉพาะนักเตะอย่างเดียวนะครับ รวมถึงกุนซือด้วย ปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา คือฤดูกาลที่เต็มไปด้วยการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนโยกย้ายนักเตะ ในตลาดซื้อขายกันวุ่นวายมากกันเลยทีเดียว เริ่มจากทีมเจ้าบุญทุ่มอย่างการท่าเรือ ที่เดินหน้าเสริมแหลกแบบไม่แคร์ใครทั้งสิ้น ปิดดีลทั้งแฮปปี้เฟอร์นันเดส อดิศักดิ์ไกรสอน ชาลิวเชฟปุย และอดิศรพรหมรัก รวมถึงคู่แฝดโกลเด้นบอยแห่งทีมชาติไทยอย่างทิตวีทิตธรอักษรศรีรวมถึงไปยืมเนลสันโบนินยามือปืนจากค่ายทรูแบงคอกจนกระทั่งในเลกสองจะต้องเสียแฮเบตี้เฟอร์นันเดสไปให้แข้งเทพทำให้มาดามแป้งต้องตัดสินใจไปคว้ายานิกโบลี่มาเสริมเกมลุกอีกคนในตลาดเลกสองซึ่งทุกชื่อที่กล่าวมาล้วนแต่เป็นบิ๊กดีลที่อยู่ภายใต้แบรนด์สิงห์เจ้าท่าทั้งสิ้นข้ามมาที่บุรีรัมย์ครับทัพปราสาทสายฟ้าที่เรียกได้ว่าจะลงเม็ดเงินจำนวนมหาศาลไปกับการซื้อนักเตะและเฮดโค้ชจากยุคของบอสโกบันโดวิดกลับมาเป็นอเล็กซานเดอร์กามาที่หนีบศิษย์รักอย่างคาร์ลอสเอดูเอโดเปเรล่าอดีตเฮดโค้ชเชียงใหม่ยูไนเต็ดมาเป็นมือขวาก่อนจะลงดาบเปลี่ยนโควต้าต่างชาติในทีมในเลกสองแบบเน้นๆไม่ให้เสียเวลาโดยการนำเบนนอนโอนิลมิดฟิลด์ชาวออสเตรเลียจากโปฮังสตีลเลอร์มาก่อนเลยครับรวมไปถึงดีเกาประการหลังกัปตันทีมฟูมิเนเซ่ซาเมลโรซาและไมคอนมาร์เกวสพ่วงด้วยปิยพลผาชนิดคุณและสตาร์ทีมชาติเมียนมาอย่างอ่องทูแต่ทีมที่สร้างปรากฏการณ์คำว่าบิ๊กดีลได้อย่างต่อเนื่องตลอดปี สองพันยี่สิบ เนี่ยคงหนีไม่พ้นทีมจากปทุมธานีครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดที่เรียกได้ว่าให้ความสำคัญกับการดีลแค่นไล่ตั้งแต่วิตตอร์กาโดโซต่อด้วยสารัตอยู่เย็นจากเมืองทองเจลบสำเภาดีมิซึรุมารุโอกะก่อนที่จะประกาศศักดาความเป็นบิ๊กทีมของจริงครับด้วยการคว้าธีรศิลป์แดงดากลับมาจากชิมิสุเอสพัทยังไปคว้าเดียโก้หลุยส์ซานโตจากยะโฮดารุซาลิมรวมถึงปฐมพลเจริญรัตนพิรมจากสิงห์เชียงรายเพื่อเป้าหมายเป็นทีมฟุตบอลที่ดีที่สุดในลีกภูมิภาคนี้เป็นไงกันบ้างครับห้าบทสรุปการเปลี่ยนแปลงของซีซั่น สองพันยี่สิบ ของฟุตบอลไทยขอบคุณบทความดีๆจาก The Stadium ด้วยนะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันก่อนจากกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อีกนะครับ